สวัสดีครับผมน้องนาวินพาเพลินครับวันนี้ผมจะ ท่านผู้ชมมาดูจั่นนะครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นจั่นที่คุณตาดักปลาไว้เนาะ
ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับลูก
ไม่รู้ ได้เปล่าไม่รู้
มีทั้งหมด
ได้อยู่
1 2 3 4ถ้ามีทั้งหมด8ตัวนะคะ
ได้ครับ
อู้ได้
ได้ปลาช่อนได้ปลาช่อน
ปลาช่อนครับอันนี้ปลาช่อนน้องนาวิน ยกมาครับโอ้คุณตาเตรียมถุงมาแล้วเนาะเตรียมกระสอบมาแล้ว
เดี๋ยวตามมาขอดูก่อน
ตัวใหญ่ไหมครับลูก
ปลาดุกครับไม่ใช่ปลาช่อน
ปลาดุกเหรอ
ใช่
มีลั่นกี่ตัวครับ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะ
ใช่ เอ้ยอีกตัวหนึ่งครับอยู่นู่นอยู่นู่น อีกตัวหนึ่งลั่นสองตัว ไม่จะได้ปลาช่อนสักลั่น สักอันนะครับ มีปลาช่อนวิ่งไปนู่นแล้ว ตาตาครับครับ
จับ ถือไว้
นี่นะครับทุกคนมาดู
ตัวใหญ่ไหมครับ
นี่ครับขนาดนี้ ก็ได้อยู่ครับ
โอเค
ได้
พอได้ครับพอได้ครับ
ครับแล้วก็เหลืออีกจั่นหนึ่ง จั่น
อ๋อ
น่าจะได้นะ
ไม่ได้ครับ ลั่นแต่ไม่มีปลานะครับ
น่าจะเป็นหอยโดนนะครับ
น่าจะหอยเนาะ
ใช่หอยมันโดนนะ ได้แค่ตัวเดียวนี้ ตัวใหญ่ตัวนึงอยู่นู่น
อันนี้ตาก็ใส่ไว้ให้เหมือนเดิมเนาะเอาปลาเสร็จแล้วก็ใส่ไว้ให้เหมือนเดิม จั่นนี้เราจะดูเช้าเย็นใช่ไหมครับลูก เรียบร้อยแล้วครับลูกขึ้นมาครับ ตอนนี้คุณตาก็กำลัง สำรวจความเรียบร้อยของกับดักอยู่นะครับกับดักจั่น วันนี้เราได้ปลากี่ตัวครับสรุป ได้ปลาหนึ่งตัวคือปลาดุกนะครับ
โอ้ย เนี่ย
ปลาเยอะมากเลยนะครับคลองนี้ ไป
สำหรับวันนี้ผมได้ปลาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็เป็นปลาดุกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบายเยี่ยม ปลา ตัวเล็ก